เอว นักเรียนหาเอวเจอครูหาเอวไม่ค่อยเจอละเอวอยู่ตรงไหนเอวเท้าใส่เอว ต้องคลำหาได้เจอละเอว หายใจเข้า หายใจเข้า ทางปากนะหายใจเข้าทางปากไม่ใช่ทางจมูกทางปากตอนนี้เปลี่ยนแล้วทางปากหายใจเข้าทางปาก หายใจออกปล่อยให้มันดัง จำได้แล้วฮะจำได้หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ดีมาก หลายๆคนทำแล้วรู้สึกว่า ทานน้ำมาเยอะๆดื่มน้ำมาเยอะๆแล้วอยากจะขออนุญาตอย่าเพิ่งขออนุญาตนะ หายใจเข้า หายใจออก เอาแหละต่อไป เสียงต่ำเสียงต่ำจำได้ไหมเสียงต่ำทำไงเสียงต่ำ เสียงต่ำ อู้เสียงอะไรเสียงหัวเราะของซานตาคลอสไง เสียงต่ำอู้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  อู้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  บางคนเนี่ย บางคนไม่กล้าทำอย่างนี้แอบไปหลังเวทีเวลาจะร้องเพลง แล้วใช้แกแอมเอา อย่างนี้ก็ใช้ได้ คือวอร์ม อ้าวซานตาคลอสต่อไป เสียงแม่มดจะเป็นเสียงสูง โอ้โห ตรงเสียงสูงเนี่ยดีมาก อ้าว เสียงต่ำได้ ทุกคนทำได้เหมือนมากเลย แม้น่าจะไม่เหมือนแต่ทำเสียงได้เหมือนมาก ต่อไป โล่งยังคอโล่งยัง ยังเหรอยังไม่โล่งอีกเหรอ ถ้ายังไม่โล่งไม่เป็นไร รู้จัก หมาอัลเซเชียนไหม <laughs> หมาตัวใหญ่ๆอัลเซเชียนเห่าแบบอัลเซเชียนสิ อ้าวดีมากดีมากนักเรียนทำได้เหมือนมากแต่ครูทำไม่เหมือนเลย ครูไม่กล้าทำเพราะครูทำไม่เหมือน <laughs> นักเรียน <coughs> ทำแล้วเป็นไง คอโล่งแล้วอ้าวตอนนี้เมื่อคอโล่งสบายเลย สบายเลยต่อไปนี้ เอาแหละ พอแล้วหยุดเห่าเถอะ เพราะเห่าไปเห่ามาแล้วดูท่าจะกัดกันแล้ว <laughs> เห่าไปเห่ามาทำท่าจะกัดกันแล้ว อ่ะ หันมาทางนี้ แล้วก็จะได้ร้องเพลงแบบที่เราวอร์มเสียงไว้แล้วอ่ะดูซิว่าได้ผลแค่ไหน นะ เพลงในวันนี้คือ รักกันไว้เถิด อ่ะ เตรียม เต็มที่เลยนะ เต็มเสียงนะวอร์มแล้วอย่าให้เสียชื่อ 1 2 3ดีมาก ท้องถิ่นแหลมทอง อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์ รักกันไว้เถิด ทะเลแสนงามในน้ำมีป่า ต่างตาไรหน้ารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลน บรรพชนให้ไว้ เรา รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหน ก็ไทยด้วยกัน นี่ แหลมทองโสภา รักกันไว้เถอะ โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยยอดเยี่ยมมากเลยเพราะฉะนั้น เดี๋ยวตอนนี้ ยังไม่พอ เรายังไม่พอ เรายังไม่พอ ร้องเพลงแล้วบางทีเปิดเนื้อไม่ทัน เปิดเนื้อไม่ทันตอนนี้มีของช่วยมีของแก้ ช่วยได้ แก้ได้เราก็ขอบคุณเจ้าของโปรแกรมอีกเหมือนเดิม นิกคาราโอเกะนะโรงเรียนใครมันมีทั้งนั้นแหละ คอมพิวเตอร์นะใส่โปรแกรม คาราโอเกะเข้าไปร้องได้เลย เอาแหละตอนนี้ เรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันแบบคาราโอเกะ รักไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทองถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม ยามฉันมองตาคุณอบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์ รักกันไว้เถอะ ร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย แสนงามในน้ำมีป่า สันดานตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกล บรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงพร้อมใจรักษาให้มัน รักกันไว้เถอะ เราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส ใครคิดบังอาจมินถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องถิ่นไทยและองค์ราชัน รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย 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 ปรบมือให้ทุกคนหน่อยสุดยอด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 ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากครับ นักเรียนครับวันนี้เราได้ร้องเพลง โอ้โหสุดยอด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะร้องแล้วนะเราต้อง คิดตามไปด้วยนะฮะที่คิดวันนี้ก็คือรักกันไว้เถิด เนื้อเพลงนะรักกันไว้เถิดนะ แล้วเราก็ต้องรักกันให้มากๆครับวันนี้สาระการเรียนรู้ศิลปะสาระดนตรี ก็คงจะเอาไว้เท่านี้และเราจะรักกันมากๆครับ สวัสดีครับ